ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ สุขีหมั่นเสมอมั่นคือเก่าเด้อพี่น้องมีสุขทุกเวลานะคะ สวัสดีเด้อ วันนี้มีเมนูอร่อย ซุปหน่อไม้ส้มใส่บักแข้งนะคะ และก็เลยสิมาเก็บใบขิงนะคะ ดีค่ะทุกคน สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บใบขิงค่ะ มาเก็บใบขิงไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มกันเด้อค่ะ ดีค่ะ ใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขาอาหารได้หลายอย่างนะคะ ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ลาบใส่ป่นกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อจ้า หัวมันก็เอาใส่อ่อมได้นะคะ เขียวเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกาย เก็บใบขิงไปกินกับเด้อจ้า เพื่อนๆกินเป็นบ่นะคะ ใบขิงหัวเล็กๆ ใบขิงนี่ดีประกอบค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ดีค่ะทุกคน สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บใบขิงค่ะ มาเก็บใบขิงไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มกันเด้อค่ะ นะคะ แล้วก็มีเบี้ยนะคะ มาเก็บใบนางเลิศนะคะ ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นใหญ่เนาะ เติบโตจะได้กินยอดกินหยังเพิ่นนะคะ ที่ได้แกงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกนี่ด้วยนะคะ มีพริกเขียวใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขานะคะ แล้วก็มีเบี้ยนะคะ มาเก็บใบนางเลิศนะคะ ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ดีค่ะ กันดีนะคะ แล้วกะมาเก็บใบคุณเลิศพร้อมเด้อจ้านะคะ เอาไปกินกับซุปนะคะ แล้วก็มีเบี้ยพริกนะคะ มีพริก มีต้นผักหวานนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกโดนแล้วล่ะจ้า เพิ่นหักบ้านได้ใหญ่นะคะ ก็ให้เก็บใบขิงไปกินกับเด้อจ้า เพื่อนๆกินเป็นบ่นะคะ ใบขิงหัวเล็กๆ ใบขิงนี่ดีประกอบใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขาดีค่ะ ดีค่ะ กันดีนะคะ แล้วกะมาเก็บใบคุณเลิศพร้อมเด้อจ้านะคะ เอาไปกินกับซุปเด้อ วันนี้มีเมนูอร่อย ซุปหน่อไม้ส้มใส่บักแข้งนะคะ และก็เลยสิมาเก็บใบขิงนะคะ อุ๊ย นะคะ มาเก็บใบนางเลิศนะคะ เพิ่นใหญ่เนาะ เติบโตจะได้กินยอดกินหยังเพิ่นนะคะ จะได้แกงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกนี่ด้วยนะคะ มีพริกอยู่ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ดีค่ะทุกคน สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บใบขิงค่ะ มาเก็บใบขิงไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มกันเด้อค่ะ เขียวเล็กๆ อย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกาย ดีค่ะทุกคน สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บใบขิงค่ะ มาเก็บใบขิงไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มกันเด้อค่ะ อาหารได้หลายอย่างนะคะ ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ลาบ ใส่ป่น กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อจ้า หัวมันก็เอาใส่อ่อมได้นะคะ ใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขาเพิ่นใหญ่เนาะ เติบโตจะได้กินยอดกินหยังเพิ่นนะคะ จะได้แกงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกนี่ด้วยนะคะ มีพริกอยู่เด้อ วันนี้มีเมนูอร่อย ซุปหน่อไม้ส้มใส่บักแข้งนะคะ และก็เลยสิมาเก็บใบขิงนะคะ แต่พริกนะคะ มีพริก มีต้นผักหวานด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกโดนแล้วล่ะจ้า เพิ่นหากบ่ทันได้ใหญ่นะคะ ขอให้แต่พริกนะคะ มีพริก มีต้นผักหวานด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกโดนแล้วล่ะจ้า เพิ่นหากบ่ทันได้ใหญ่นะคะ ขอให้ปลูกหน่อไม้ส้มจ้า ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ได้อิหยังกับข้าวกันเนาะค่ะมื้อนี้ เก็บใบขิงไปกินกับเด้อจ้า เพื่อนๆ กินเป็นบ่นะคะ ใบขิงหัวเล็กๆ ใบขิงนี่มีประกอบค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ดีค่ะ เขียวเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกายค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ หน่อไม้ส้มจ้า ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆได้อิหยังกับข้าวกันเนาะค่ะ มื้อนี้พริกนะคะ มีพริก มีต้นผักหวานด้วยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกโดนแล้วล่ะจ้า เพิ่นหาบ่ทันได้ใหญ่นะคะ ขอให้ หน่อไม้ส้มจ้า ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆได้อิหยังกับข้าวกันเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นใหญ่เนาะ เติบโตจะได้กินยอดกินหยังเพิ่นนะคะ ที่ได้แกงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีต้นพริกนี่ด้วยนะคะ มีพริกเขียวใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขานะคะ มาเก็บ มาเก็บใบนางเลิศนะคะ นะคะ แล้วก็มีเบี้ยกันดีนะคะ แล้วก็มาเก็บใบคุณเลิศพร้อมเด้อจ้านะคะ เอาไปกินกับซุปอาหารได้หลายอย่างนะคะ ใส่ซุปหน่อไม้ส้ม ใส่ลาบ ใส่ป่น กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อจ้า หัวมันก็เอาใส่อ่อมได้นะคะ ดีค่ะ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ สุขีหมั่นเสมอมั่นคือเก่าเด้อพี่น้อง มีสุขทุกเวลานะคะ สวัสดี เขียวเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกายเด้อ วันนี้มีเมนูอร่อย ซุปหน่อไม้ส้มใส่บักแข้งนะคะ และก็เลยสิมาเก็บใบขิงนะคะ เขียวเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกายเขียวเล็กๆอย่างนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปและจนจบ ขอส่งพลังกาย หน่อไม้ส้มจ้า ผักสวนครัวรั้วกินได้ปลอดสารนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆได้อิหยังกับข้าวกันเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่อ่อมไก่อ่อมปลานะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าใส่อ่อมไก่อะค่ะ เขา นะคะ แล้วก็มีเบี้ยพริกนะคะ มีพริก มีต้นผักหวานนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปลูกโดนแล้วล่ะจ้า เพิ่นหาบ่ทันได้ใหญ่นะคะ ก็ให้เก็บใบขิงไปกินกับเด้อจ้า เพื่อนๆ กินเป็นบ่นะคะ ใบขิงหัวเล็กๆ ใบขิงนี่มีประกอบค่ะ มาเด้อค่ะ มากินซุปหน่อไม้ส้มนำกัน วันนี้นะคะ เรามาเก็บผักนะคะ นะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีเบี้ยกันดีนะคะ แล้วก็มาเก็บใบคุณเลิศพร้อมเด้อจ้านะคะ เอาไปกินกับซุป ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ สุขีหมั่นเสมอมั่นคือเก่าเด้อพี่น้อง มีสุขทุกเวลานะคะ สวัสดีค่ะ